ว่าลุงชัยคุณนี่นะ อู้ซื่อเลยเป็นคนมีสเน่ห์ เป็นคนน่าเอ็นดู ทรงผมคุณเนี่ยมาถึงหน้าฮักละ ประเดี๋ยวเนี่ย เอฟ ซี คุณเนี่ยทั่วบ้านทั่วเมืองเลย ละเอ็กละออน คนเฒ่าคนแก่ มันชอบเอกลักษณ์ของคุณ โดยเฉพาะทรงผม ไอ้อย่างที่โดดเด่น ที่สุดบนใบหน้าของคุณนี่คุณบอกฮูนี่คุณบอกฮูนี่
โน
ฮูอ่ะ
อืม
หนวดเส้นที่สามสิบสี่ของคุณนี่มาดึงแมนขึ้นมาเนี่ยผมนับละผมรู้ละเนี่ยเส้นที่สามสิบสี่หนวดนี้นะ มันเป็นมหาสเน่ห์ คุณพยายามเลี้ยงมันไว้เลย หนวดเส้นนี้นะคุณไม่ได้สังเกตมั้งหรอ แล้วก็โคนหูดังคุณเส้นที่สามเลี้ยงจากตังลุ่มขึ้นมาบนเส้นที่สามนี่นะ โคนหูดังนี่นะ จะไปโลกมันเนอะ ห้ามโลก
ลูกเนี่ยเจ็บจะตาย
เออว่ามันต้องโลกเพราะว่า
เออมันตึงมือลุก
เออมันมันดูแล้วมันดีเห็นอย่างหน้าคุณแบบใช่หน้าเหมือนคนเมืองนะ หน้าคุณนี่นะ เป็นหน้าคล้ายๆเป็นคนภาคกลางคนคนไทยอ่ะหน้า หน้าเลว หน้าเพื่อของหน้าเลวหน้าตอบเนี่ย โง่เฮงจะดี สายตานี่ก็เหมือนกัน ตาคุณเนี่ย มันแบบใจดำอย่างผมเขานี่แบบใจนะคุณหูตัวก็ ตาคุณนี่จะเป็นตั้งลุ่มนี่นะ เป็นสีฟ้า หูตัวก็เคยส่องกระจกก็
เออ ผ่านละ
ตั้งแต่เกิดมาในที่ชีวิตที่เคยหันกระจกก็ เคยหันอยากเคยส่องเอาคุณพอเลย โดยรวมหน้าตาคุณนี่เป็นสีฟ้าเลย คุณอาจจะเป็นสายพันธุ์ลูกผสมไซบีเรียฮัสกี้ รู้จักอ่ะ
อืม
มันเป็นไง
หลายพันมาอะไรนะ อย่างแฮหมูจับ
ว่าไปเลยไปใจใหญ่อันนี้ของคุณนี่น่าจะเป็นทางทางไอ้พวกของลูกครึ่ง ของคุณนี่เชื้อคุณต้องมีฝรั่ง
อืม
ประมาณก่อนต้องมีมันแก้ว
อืม
มีอ่ะ
มีครับ
เพราะแค่ตาเนี่ยปะแน่เชื่อกันหน่อยนะ ตานี่เป็นสีฟ้าหมด บอกเข้าใจทรงผมนี่กระทือเหลือกินละ นี่นะ แต่หนวดเนี่ยเอาพอโดยรวมแล้วนี่นะตึงหนวด ตึงเขาตึงไอ้ยอมนี่นะ เอาพอแล้วยังกล้าหาป่าสละ แต่ถ้าเอาพอพอโดยรวมเนี่ย แต่ตรงนี้ผม แน่เดี๋ยวผมนับหอยตีนกาเฮ้ย ลองคุณลองยิ้มมั้ง เออวันนี้อารมณ์ดีแบบพิเศษที่ผมชอบ อันนี้นะเป็นริ้วเข้าไปนะ เป็นริ้วเข้าไปนะมันมันมีสเน่ห์เนอะนี่เขาอู้ไปได้มีสเน่ห์ ลุงชัยนี่เป็นคนที่ว่ายิ้มหวาน ยิ้มหวานแต่ในบรรดาหน้าตาแกนตาคิ้วเนี่ยผมชอบหมดแม้แต่กระทั่งหูนี่นะ ในความรู้สึกผมเนี่ยผมชอบผมมาชอบอยู่ อย่างเดียวคืออย่างว่า ผู้ดัง ผู้ดังลุงชัยนี่แน่ มันเหมือนอันนั้นของงัว
อืม เพราะ ข้านหัวหัก
อะไรเหรอ อ้าวผมมาชอบเลยมันเหมือน อันนั้นของงัวไอ้อย่างพวกก็
โอ้
อวัยวะเพศงัว เหมือนขนาดหัวพอยิ่งจะเหมือนเนี่ย
ทิ้งซ้ำเหมือนกว่าห้าเสีย
อ่ะมันนี้มันมีเสน่ห์
โอ้
จะอยู่อ่ะเนี่ย นี้มันมีเสน่ห์นะเอาอีดีว่าวันนี้เอาอีกไหมเนี่ยอยากกินกันดีกว่า อ่า
ยำเห็ดอ่ะ
เมนูมาตอนหันหน้ามาด้วยกันนะ
ยำเห็ด
เฮ็ดอะไรอย่าง
เห็ดเฟือง
เฮ็ดเฟืองโอ้แต่คืนที่เขาไปซื้อด้วยกันมา กาดเมืองใหม่ดอก ยำเห็ดเฟืองวันนี้ใจไอ้น้ำพริกลาบของขายน้องแนนเชียงใหม่ดอก
แม่น
เพื่อนฮื้อมาแต่ว่า
แม่น
เอาจัดการยำใส่อย่างโอ้ยมีละ ยำเห็ดเฟืองใส่ปลาทูเนาะ
ปลาทูกับกินกับน้ำพริกกะปิกัน
อ้าว แล้วคุณซื้อไปอย่างปลาทูก็ใส่ด้วยเห็ดนั่นแหละ
ก็ตำน้ำพริกกะปิอีอ่ะ
อ๋อตามที่กะปิอ่ะ
เออ
อ๋อนึกว่าเอาปลาทูใส่ตัวเห็ดตัวเห็ดเท่ากิน
ว่า
เคยยากอ่ะ
มันเคย
คุณเคยยากกะเพราต้องหูอ่ะ
เนาะแต่ห้ามมาเคยเนี่ย
อ๋อมาได้อ่ะ อ่ะเดี๋ยวสักกรรมลงมือทำเนาะ ลงมือทำเลย
อืม
ป่ะเอาแล้วบอ
เดี๋ยวให้เห็ดมาปอกก่อน
เออเอ็มมาบอกก่อน โอเคเนาะ
อืม